ก็ไปหรือเปล่าดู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 เอาไปปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย ก็บางโอ้ย ช็อตอะไรของมันวะ <laughs> ไอ้สองมันก็จะเกินไป ล็อกหัว ดูทรงแล้วล็อกหัวแบบดูดดูดดูดเลยนะเออ ท่าประจำตัวแกง X2 ครับ ว่ามันใช่กูทั้งประเทศแล้วตอนเนี้ย เท่เกินฮึบ ให้กลัวแล้วเปล่าให้ ปัง ปัง ปังเฮ้ย เปิดตัวมาแบบตึงๆเฮ้ยวันนี้พี่อยากทำอะไรที่มันตึงๆเออรู้หรือเปล่าว่าวันนี้มันคือคอนเทนต์อะไรวะไอ้น้องน้องหนูๆทุกคนเออวันนี้ก็อยู่กับคอนเทนต์ตามหามือขวา อี พี ที่ สอง ก็โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ โอ้เจ็บไอ้เหี้ยแขนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X ทู โอเคนะครับเนื่องจากกระแสครั้งก่อนมันดีมากๆเลยไอคอนเทนต์ตามหามือขวาของพี่ใครๆก็อยากจะเป็นมือขวารู้หรือเปล่าการที่จะเป็นมือขวาของพี่มันยากขนาดไหนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับว่าคนมารอต่อคิวกันเยอะขนาดไหนตอนนี้เลยนะ Let's go บอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าพี่อัดคลิปนะครับนี่ก็จะมีพี่อ่าอันนี้พี่อูจุนไฮเอ็นพี่อูจุน X ทู นะครับเดี๋ยวขึ้นช่องให้นะครับแล้วก็พี่แก๊ส X ทู ส่วนพี่เนี่ยหนีมาทำคลิปอยู่นะครับก็จะปิดไมค์ไว้ใช่ปะแล้วดูครับดูคนอยู่ในดิสครับโอ้โหไม่มียศไม่มีเยศกันครับรอกันเยอะมากเพื่อที่จะอยากเป็นมือขวาของพี่แต่อะแฮมสำหรับน้องๆหนูๆที่ดูช่องพี่เท่านั้นที่จะได้เป็นตัวตึงสำหรับการเป็นมือขวาของพี่โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเป็นมือขวาพี่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องพี่เวลาคลิปใหม่มาต้องเข้ามาแย่งกันคอมเมนต์แรกพี่จะได้เห็นชื่อว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่นะเป็นมือขวาว่ะมาเร็วว่ะใช้ได้ เอฟ ซี ตัวจริงตัวเป้งอ่ะไอ้อะไรแบบเนี้ยแบบเป้งเป้งอ่ะเฮ้ยโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ Let's go โบ้งโบ้ง
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่สองร้อยสิบเอ็ดเพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บยี่สิบสี่ Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับคนจะเห็นเบอร์ True Wallet นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะให้โอนเงินเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่องแรกนะครับให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับส่วนช่องที่สองให้ใส่เป็นจำนวนเงินนะครับ โอ้โหทุกคนแค่นี้ครับเติมเงินสำเร็จพอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมีสองอันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัลหนึ่งอันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena พันห้าร้อยเชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกันสามอันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลยหนึ่งอันเฮ้ยสามพันเฮ้ย สามพันช่องเดียวก็พอ ว้าโยพันห้าร้อยเชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้พันห้าร้อยเชลสองใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้นล็อกอินตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคนล็อกอินเสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับพันห้าร้อยเชลตรงนี้ครับ สามพันหกร้อย กว่าเพชรนะครับทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่สองมาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก สามพันหกร้อย กว่าเพชรรวมกันสองครั้งก็น่าจะประมาณ เจ็ดพัน กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไปหนึ่ง สอง สาม let's go เจ็ดพันหกร้อยเจ็ด เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคนยี่สิบสี่ Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้า Facebook พี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าใครที่ยังไม่กดติดตามเฟซพี่นะครับกายธวัฒน์นัดดาเวชนะครับขึ้นตรงนี้เลย เฮ้ยบอกเลยว่ารีบติดตามเดี๋ยวนี้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเองจะไม่ทันเรื่องทันราวเวลาพี่รับเปิดรับสมัครหรือว่ามีสิทธิพิเศษอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือไอ้ทูหล่อนนี่นะครับไอ้เพทูนะถือว่าเล่นดีมากเดี๋ยวได้เตรียมตัวเลยไอ้เนี่ยดังแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับคนต่อไปจากน้องเพทูคือมือซ้ายลุงปอง เอส พี จี ไม่รู้นะว่าลุงปองคือใครแต่ว่าเปิดเลย เปิดเลย มา เฮ้ยโทรศัพท์เบมเฮ้ยระยะจูบฮับปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหระยะจูบไอเพทูกลัวมึงเจอไอ้นี่ละ บักเพทูมึงโดนแน่เว้ยจุ๊บปั๊บนี่ไงนี่ไง ในโทรศัพท์ด้วย พี่จะได้คุยได้หน่อยว่าเอ้ยตัวตึงในโทรศัพท์พี่ก็มีนะน้อง <laughs> ไอ้สองมันก็จะเกินไป ระยะจูบทั้งนั้น อีกสักหัวอีกสักหัวไป เฮ้ยเฮ้ยโดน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 อ่ะโดนโดนโดน ว้าว ไอ้นี่กูว่าน่าเจอไอ้เพทูอ่ะพวกเองว่าไงวะกดว้าวกระดอล้าวไว้รอก่อนละกันกูเนี่ยมานี่ไอ้เพทูมึงอยู่ไหนนี่ว้าวกระดอล้าวเตรียมตัว กูดูทรงแล้ว คนต่อไปนะครับผมเก้าสิบแปดไลค์ครับโอ้ได้ออกช่องสักครั้งคงดีจารุวัฒน์จัดปะน้องรัก เก้าสิบแปดไลค์แสดงว่าต้องตึงเปี้ย หัวหนึ่งหัวสอง หัวเข่าเฮ้บหัวนม เซตสูในอะไรเศษสุนัยเหรอปั๊บอ่าฮะสองหัวลูกซอง ไหวเป้งนักเลงขาสั้นเป็นไง ปั๊บ ปั๊บเฮ้บโอ้โหลากต่อเนื่องเอาร้อยเก้าสิบแปดโอ้โห นี่มันวัยรุ่นไทยหัวใจสคริปต์ กูดูทรงแล้ว แคนโบเคนเหรอวะมันใช้ชื่อสองสี่ศูนย์หรือเปล่าหรือสองสี่ห้าวะ ไหนดูชื่อหน่อยดิ อ๋อสโลกำลังจะวางเป้ายิงเลยแต่วางเป้าสวยแล้วนะ เฮ้บหัวแดงแตกหัวแดงแฉ หัวแตกแฉเฮ้ยไม่ล่วงแน่วะว้าว damage มันบุกมันบัก ขาล่มกูดูทรงแล้วนี่ไง นี่ไง เอ้ยโอ้โหเปิดเม็ดแรกอย่างสวยมาด้านหลังโดนอีกหนึ่งเม็ดมันจะเอาแดงหมดเลยโอ้โหเซนตีหน่อยเซนเซตสุนัยโอ้ชื่ออ่านยากเล่นดีเล่นดีเล่นดีไอ้นี่ก็อีกหนึ่งคนที่ตึงนะสมควรนะสมควรโดนอะไรอย่างเงี้ยคนต่อไปจากน้องจักรพัฒน์นะครับผมยังไม่เคยออกเลยครับช่วยดันหน่อยเด็กสองสี่ศูนย์ <laughs> เด็กโบเคนอีกอะโบเคนมันเมินพี่ไปแล้วช่วงเนี้ยพี่แบบไม่รักโบเคนละ อืมปั๊บเอ้ยเอ้ยปืน ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นอะไรเนี่ยเผายังไงก็ไม่เอ้ยมันจะเอาแดงแฉอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยชื่อคุณคุณไอ้สวีทนี่ชื่อคุณคุณวันนี้เพิ่งเล่นใน stream เจอมันมา มันมากับ เอช แซด อาร์ โดนพี่ต๊อบคา stream ไปอ่ะ แต่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพราะว่าคนในทีมแม่งโหดเกิน <laughs> เหลียงล่างหัววะ เปลี่ยนจากเป็นเด็กสองสี่ศูนย์มาเป็นเด็ก X2 อะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเนี่ยมีเกิดการแย่งตัวนั้นเกิดขึ้นถ้าเป็นสวีท X2 น่าจะดังนะพี่ดูทรงละอืม แอคละกัน หัวหนึ่ง หัวสอง หัวสามสคริปต์ชัวร์เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แตกหนึ่งไปสวยพี่สวย แตกสองไปสวยพี่สวย ฝีมือยังไม่เท่าไหร่ฝีมือไม่เท่าไหร่เพราะว่า ถ้าเป็น X2 น่าจะตึงกว่านี้ดูทรงแล้วเอ้ย เกินไปหรือเปล่า โอ้โหยิงดีเกิน โอเคโอเคเท่านี้ละกันถ้าเป็น X ทู ก็ได้อยู่ กำลังปั่นประสาทมันว่ะ <laughs> คนต่อไปเลยดีกว่าน้องยิ้มน้องยิมนะครับมือถือสามหัวมาดูหน่อยอ่ะอยากดูเลยมือถือสามหัวจะตึงหรือเปล่าเฮ้ยมันอ่านว่าอะไรวะอินเวน อินเวนเหรออินเวน นี่มีชักดาบด้วยแต่มือไม่ได้จับดาบนะแต่ดาบออกมาได้ไงวะ พันยอกพันยาเตรียมตัวแล้วจะเปิด ice wall เปิดออกมาแล้วย้ายเข้าไปเม็ดที่หนึ่งปิดไอโอ้โห ice wall สวย ice wall สวยปาดขวายิงปั๊บ ice wall อีกทีดิไดโคโน่ย้ายเข้าไปยังไม่โดนแล้วนัดที่สองโดนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยแถบเลือดเอาเรื่องนะแถบเลือดเอาเรื่องนะหนึ่งเม็ดอ้าวยิงบอดก็ไม่บอกแต่หยอกหยอกหยอกแต่ยิงดียิงดี สวยทำดีมือถือทำได้เท่านี้ถือว่าเวอร์นะเนี่ยน้องอินเวนแฮกซ์โอ้โห สุดยอดคนต่อไปจากน้องมานัทพงษ์ลูกแคนบอลแล็กซ์เฮ้ยบอลแล็กที่มันไม่ค่อยตึงอะหรอฮับปั๊บปั๊บหนึ่งเม็ดเฮ้ย ฮับปั๊บปั๊บอันนี้ปั๊บปั๊บโอ้โหสามหัวไอ้มานัท วี เอ็น นี่เวียดนามปะ ปั๊บปั๊บปั๊บโยกโยกจูกปั๊บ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 โอ้โหติดเหลืองอ้าวแดงใช้ได้ใช้ได้ช็อตดูสวยปั๊บปั๊บต้องเพิ่มความชัดของคลิปว่ะโทรศัพท์หรอไม่ใช่นะคอม เบ๊ะหนึ่ง มีอีกตัว เบ๊ะสองเฮ้ยโคโน่ปั๊บปั๊บปั๊บมีพี่จุกอะไรยะจูบไปอีกหนึ่งตัวขวายังไม่ร่วงบ๊อบ เด็ดเคเพลงมาว่ะเต้นด้วยเต้นอ่ะเต้นปั๊บหนึ่งเม็ดปั๊บโอ้โหสองเม็ดรั่ว เฮ้ยสายมา ข้างบนข้างบน โอ้โหข้างบนยังไม่รู้เลย ถ้าเป็น X ทู รู้นะถ้าเป็น X ทู รู้นะไม่ขายของไม่ได้ขายของถ้าเป็น X ทู รู้นะอ้าวเกินไปแล้วเปล่า ฮบ หันขวาปั๊บระยะจูบสวยอยู่น้อง บางคนเนี่ย ขอพูดอะไรหน่อยแบบบางทีแบบมันก็บื้อบางคนมันก็บื้อแบบประมาณว่าเอ๊ะใน stream กับในคลิปไม่เห็นเหมือนกันเลย น้องเวลาเขาหาช็อตเขาไม่ได้เป็น rank แดง rank Grand หากันนะครับฮัลโหลเขามาเล่นเขาก็ยิงแบบตัวแบบก็เห็นเห็นกันอยู่ก็น่าจะดูออกเออแต่ว่ายิงโดนไหมมันก็อีกเรื่องเออใน stream มันจะเหมือนกันได้ไงใน stream เจอคนตึงๆทั้งนั้นโอ้โหเกินไป เครียดว่ะบางคนก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวท้อใจนะครับผมต่อไปน้องอภิทันขอเกาะหน่อยเด็กสองสี่ศูนย์อีกละ ถ้าอยากเกาะมาเป็นเด็ก X ทู ครับน้องถ้าอยากเกาะมาเป็นเด็ก X ทู อะไรแบบนี้ Expert เฮ้ยโทรศัพท์ หันขวามาเจอปั๊บนั่งเรางัดยิงหัวแตกไปหนึ่งยิงเข้าไปก็ไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่เลยถ้าเป็นเด็ก X ทู จะอวยอยู่ มาหาผลประโยชน์ล้วนๆตอนนี้มาสร้างมาสร้างพละกำลังสร้างกองกำลังที่แข็งแกร่งกองกำลัง X ทู ที่จะเป็นคนดังระดับประเทศระดับโลกไม่ต้องดังก็ได้แต่รวย เออ ท่าประจำตัวแกง X2 ครับ ว่ามันใช่กูทั้งประเทศแล้วตอนเนี้ย ก็บางโอ้ย ช็อตอะไรของมันวะ ก็ไปหรือเปล่าดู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 เอาไปปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย ล็อกหัว ดูทรงแล้วล็อกหัวแบบดูดดูดดูดเลยนะอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะไอ้นี่นะมันแปลกแปลกมันแปลกแปลกนะ ไปเลยดีกว่าดูต่อไปอาจจะไม่ดี ออกด่วนเลยต่อไปน้องนิกอยากมีคนดูเพิ่มไฟในตัวอ้าวน้องต้องเป็นไม้ขีดนะถ้าอย่างนั้นนะ เฮ้ยภาพชัดภาพชัดคนสวยระยะไกลนี่ขี้ตรุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าจังไดว่าจังไดล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ภาพชัดอยู่นะไหนดูทรงผิวหรือเปล่า เฮ้ยไอ้วอลไอ้วอลสะดุดนะเมื่อกี้บ๊อบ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  บ๊อบบ๊อบโอ้ ระยะจูบ จัดฉาก ดูทรงแล้วจัดฉาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊บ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 จัดฉากดูทรงแล้วจัดฉากแบบเนี้ยไอ้นี่มันแปลกๆพี่ว่ามันไม่ใช่ฝีมือมันไม่ใช่แบบนี้ มันจัดฉากนั่นมันจัดฉากให้คนวิ่งถอยหลังให้มันยิงไอ้ขี้ตูด แฮ่ทำเป็นจัดฉากนะอะไรอย่างเงี้ย ลาเล่นกูโดนโถมอีกคักคัก หัวปั๊บปั๊บปั๊บหัวแตกไปปั๊บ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 มันฟันอะไรของมันวะโอ้ไอ้นี่ภาพชัดใช้ได้ใช้ได้ติดที่อยู่แก๊งสองสี่ศูนย์อีกอะโอ้ ท้อว่ะก็ไม่ใช่อะไรมันมีแก๊งแล้วพี่ก็ไม่สามารถไปดึงตัวมาได้ไงครับทุกคนนะแต่ถ้ายังไม่มีแก๊งก็สามารถแบบพี่ดึงตัวมาเป็น X Two มาแรง แซงแตงแตงไม่ใช่คนละเพลงเออไปต่อดีกว่าต่อไปน้องอะไรเนี่ยพิชะพิชะ ชะภพ พิชะภพโอ้อ่านยากนะครับผมจาก เอช แซด อาร์ เอาอีกแล้วมีตี้อีกแล้วถ้าเป็น X Two จะดีอยู่ล็อกหัวหนึ่งอัพลากล็อกหัวสองปั๊บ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 ว่าไงตัวซ้ายตัวซ้ายวิ่งเต้นปั๊บปั๊บปั๊บลากขึ้นหัวไปอีกสามแล้วแยกล่างพันพันล่าง ยืนนิ่งๆแบบ motherfucker แล้วก็เล็งหัวไปแบบจ่อๆนี่ไงกลางกระบาล เอาดิ เอช แซด อาร์ ปั๊บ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 รูดหัวไม่โชว์ชื่อเพราะว่าช็อตคนอื่น อีกแล้วนะไอ้บิ๊กมันวอนตีนหาเรื่องอีกแล้วนะ อ้าวหัวแตกหัวแตกหมดล่มแต่ไม่โชว์ชื่อนะช็อตคนอื่นเอ้ายอกของโหพี่ก็พูดเล่นกวนตีนนิดหน่อยเองอ่ะ กวนตีนนิดหน่อยเองอย่าด่ากันเลยโหไม่สงสารพี่หรอครับมันใครใครก็ด่าพี่อะไรอย่างเงี้ย ปั๊บปั๊บปั๊บไม่โดนเปิดสคริปต์แป๊บจึ๊บจึ๊บปั๊บเปิดสคริปต์แล้วน้องเตรียมตัวเม็ดนี้ชัวร์นั่น ไอ้ BIKII มันรู้ไอ้ BIKII มันรู้จังหวะปั๊บนั่นนั่นนั่นปั๊บปั๊บปั๊บนี่อ่ะเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง หัวแตกกระบาลแยกหนึ่งหัวแตกกระบาลโอ้โหมันเกินไปเปล่าวะเฮ้ย อ่ะสักทีเออไม่ออกจากหญ้าสักทีเลยนี่อ่ะหัวแตกไปอีกหนึ่งปั๊บปั๊บโอ้โหวางเป้านิ่งโพด ไหน ไหนใครสะกิดกูประมาณนะใครสะกิดกูได้ขวายิงปั๊บปั๊บโอ้โหง่ายเกิน ปั๊บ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 โอ้โห เกินไปแล้วเปล่า มันไม่ธรรมดาเลยโอ้โหหัวแตกคาล่มปั๊บตัวใกล้ว่าไงโดดยัดปั๊บหนึ่งเม็ดอีกเม็ดหนึ่งเรียบร้อยหัวแตกกับบันยักษ์โอ้โหมันยังจะเอาอีกสรุปว่าตึงอ่ะ เอช แซด อาร์ กับสองสี่ศูนย์เอาไปหมดละกูไม่มีละมือของมือขวาไม่ต้อง test ละเออ วัยรุ่น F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  เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าไอ้นี่มันก็ตึงนะไอ้เนี่ยโอ้โหหล่อเหมือนกงยูอีกอะ สี่สี่สี่ Thailand อ่าไปครับผมสี่สี่สี่ Thailand เป็นยังไงไปดูดิ เหมือนเคยดูละคลิปเนี้ยเปิดตัวแบบเวอร์ บักไว้เปิดตัวแบบบักไว้เวอร์ ทำเป็นปล่อยพลังปล่อยพลังสี่สี่สี่ Thailand เนี่ยขอดูหน่อยสิ เฮ้ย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 มันคลิปเขาอ๋อเกินไปเอ็งทำไมทำแบบนี้วะพี่พี่พี่ไม่เข้าใจนี่มันคลิปบักไว้สี่สี่สี่โอ้โห ส้มเพศดูดิโอ้ไปเอาช็อตเข้ามาอีกโอ้โห มันเกินไปนะ โอ้เด็กไทยหัวใจวัยรุ่นไม่เอาเด็กน้อยไม่เอาแบบนี้ไปเอาช็อตเขามาทำไมเรา โอ้โหเร่งคลิปเร่งคลิปเร่งคลิป โอ้โหโหดจัดพอพอเร่งคลิปเร่งคลิป เฮ้ย มันโหดเกิน ช็อตมันเวอร์จริงทุกคนยอมมาเถอะบอกไว้เนี่ยแล้วมึงก็ไปเอามาลงซะสามพันวิวสบาย คลิปต่อไปน้องพงศกรเฮ้ยมุ้ย เอฟ เอฟ โลลี่อ้าว พี่ว่าไอ้มุ้ย เอฟ เอฟ นี่ต้องมาอยู่ X ทู นะไม่งั้นไม่น่ารอดนะดูทรงละ อะไรเนี่ยโบวี่อ้าว สาวมันแน่นอนเลยสาวมันแน่นอนเลยโบวี่อะไรเนี่ยเอ้ย ทำเป็นทรงแอคหล่ออย่างกันเกาหลี ไหนดูดิครับ จะพอตัดต่อ ครับ สองหัว ครับสคริปต์ กูลองไว้ก่อน หนึ่งหัวสองหัวโอ้ยเจ็บนะเฮ้ยปั๊บปั๊บ เยี่ยมโอ้โหสามเม็ดสามหัวเลยมันตึงโพดแล้วมันยังตัดต่ออีกเหรอวะ เฮ้ยโลกโลกนี้มันไปไกลแล้วนะน้องแล้วแบบไม่ได้ตัดต่อกันแล้วนะเองยังจะเอาจริงเอาจังโอ้โหคุณภาพช่องอย่างดีคุณภาพครับแก้ว โอ้โหแต่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เพราะว่าเองไม่ได้อยู่ X ทู ไงน้องขายของอีกละกันโอ้โหตัดต่ออย่างดีเป็น X ทู นี้ดังบุ้มบ้ามเลยบุ้มบ้าม motherfucker บอกแค่นี้น้องมุ้ย เอฟ เอฟ ปั๊บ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 แยกเงาพันล่างโอ้โห เสียดายเสียดายถ้าเป็น X ทู นะ บอกเลยว่าดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ อะไรเนี่ยขาดคนดันครับอดีต เอช แซด อาร์ พุ่งเหลาให้สาวมองพุ่งเหลาให้สาวกรีดนั่นคือบักล่าเป็ดอันนี้พุ่งเหลาให้สาวมองเฮ้ยภาพชัดขาดคนดันไม่ดันครับอดีต เอช แซด อาร์ อะไร โอ้โหตรงนี้เขากินแบบเป็นอาณาจักร X ทู เดี๋ยวถ้าได้ฟังเพลง X2 เราจะอึ้งครับทุกคนครับ พวกกู X2 มีปืนมีมีด เอ็ม โฟร์ เอ เค ยิงมึงกับปิ้ว อะไรก็ไม่รู้นะครับท่านแก๊ส X2 ไปให้เขาตัดเอ้ยไปแต่งมา โอ้โหภาพอย่างชัดไอ้นี่คุณภาพฝีมือครับแก้วนะครับผมคนดู พันเจ็ดร้อย สุดยอด สองพันห้าร้อย Gaming ดีไปต่อน้องธนาพัฒน์นะครับน้องลาเป็ดครับก็คือลาเป็ดเหรอน้องลาเป็ดหรือว่าหมายถึงว่าน้องของลาเป็ดฟลัฟฟี่อ่ะชื่อคุณคุณไอ้ฟลัฟฟี่นี่เคยดูอยู่นะน่าจะตึงเปี้ยตึงเปี้ยสะดือโบไอ้ฟลัฟฟี่บนเสื้อด้วยว่ะ ฟุฟฟี่ฟลัฟฟี่เฟรเฟลโฟเฟลโอ้ยภาพชัดคมสวย อ่ะ อันนี้คอมโอเคโอ้ปั๊บปั๊บติดหัวถ้าเป็นทรงเล่นสวย อ้าวอ้าวเล่นดี motherfucker ปั๊บนี่อ่ะ นี่ไงมึงยังไม่รู้อีกว่าเขาอยู่ข้างหลังมึงเขาอยู่ข้างหลังมึงอีโน โอ้โหปั๊บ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 ไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊บหัวแตกกับบานแยกสองหัวสามหัว เฮ้ยทำไมมันมีแต่ตัวตึงๆอย่างวะวันนี้แล้วกูจะได้มือขวาปะเนี่ย โอ้โหไอ้ฟาฟี่นี่ก็ตึงนะแต่ว่ามันมีแต่แก๊งสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตกับ เอช แซด อาร์ หมดเลยไม่มีใครสนใจแบบแก๊ง X2 ของพี่เลยเหรอวะพี่พี่เริ่มท้อแล้วนะพี่ยังไม่ทำแล้วนะเออคนต่อไปน้องอโปโลนะครับผมยี่สิบแปดกดไลค์ เย้พระอาทิตย์ตกดินเฮ้ยเฮ้ยท้องฟ้าอย่างมืดแต่พระอาทิตย์กำลังตกนั่นพระจันทร์หรือเปล่าหรือว่าไข่ดาวโอ้โห ติงกะเชงได้ได้ตีกันเบมไอเนเพโนเกม อพอลโล สวย สวย เบมโอ้ยนี่ก็ฝีมือดีว่ะมีแต่ตัวตึงๆว่ะ อันนี้ย่องอย่างเดียวเลยย่องแบบไม่สนใจโลกเลย ไม่สนไม่สนโลกล่านะพาไลท์นี่อยู่กันครบสี่ไฮไลท์มาบอกปิดไมค์แป๊บไฮไลท์ไฮไลท์ เออปั๊บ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 โอ้โหสับปืนเร็วด้วยมาพาโลมาโค ใช้ได้ฝีมือดีมาก เยี่ยมไปเลย มูเบอร์สองร้อยอ้าวดูไปแล้วมูเบอร์ดูไปแล้วบางทีมันสลับสับเปลี่ยนกันนะไม่ได้ดูของใครขออภัยนะน้องกิตสนพงศ์สามสิบไลค์มาแด้สไนเหรอ ว้าบ้าบ้าหัวแตก ทำทรงแอคเฮ้ย ใส่เควชั่นมาเหมือนเท่ไอ้เวนเฮ้ยหยอกหยอกเหมือนเคยดูแล้วหรือเปล่าวะเอ้ยมีทำตัวเรืองแสงนี่มีตัวแยกล่างเอ้ยนี่เหมือนเคยดูแล้ว เหมือนเคยดูแล้วแต่ดูอีกได้ไม่เป็นไรตึงหรือเปล่าวับวับวับ เฮ้ย อันนี้ก็คอม ท่าเท่ดีว่ะโอ้ยเล่นโคตรเร็วโคตรผิวโคตรสวยไอ้นี่เหมาะไอ้นี่เหมาะพี่ชอบคนมีสไตล์ มีสไตล์เป็นของตัวเองอะไรแบบนั้น เฮ้ยเล่นเร็วดีว่ะไอโคโนโฟโฟโลเฮ้ยไอ้นี่เคยเห็นออกมาบ่อยแต่ว่ามันน่าจะอยู่มีแก๊งอยู่ละมีแก๊งอยู่ละเปลี่ยนดีกว่า มีแก๊งอยู่ละ อะไรเนี่ยโดโนโฟ มันมีแก๊งอยู่ละ คลิปต่อไปน้องขอแค่ได้ออกช่องก็พอครับอ่ะจัดไปคนละนิดคนละหน่อยนะใกล้หมดเวลาของเราแล้วนะครับน้องๆเฮ้ยชิว X2 เฮ้ยโอ้โหช็อตโคตรเวอร์อุ้ยช็อตโคตรเวอร์เลยนะวู้ฮู้ เฮ้ยไอ้นี่มันดีนะมันมีพรสวรรค์โอ้ยภาพคมชัดสีสวยคมกริบปั๊บสามหัว เวอร์จัด เวอร์จัด เห็นชื่อคลิปมีคำว่าชิลมี เอส ทู เท่านั้นแหละ ตึงเลยตึงเปียะเอ้ยช็อตแบบนี้ระยะจูบแดงแฉเอ้ย มันไม่ธรรมดาไอเนี่ยเคยไปหรือเปล่าพี่ว่าแล้วพวกที่มีคำว่า เอ็กซ์ ทู นี่มันมันตึงหมดเลยว่ะมันตึงหมดเลยต่อไปน้องอะไรเนี่ยธีรพัฒน์นะครับดันหน่อยสุดหล่อจัดไปฮะ เอฟ ซี ดิวี อี อี อ้าว เอฟ ซี ดิวี อี อี กู BIKII X ทู ครับ กู BIKII X ทู ครับน้องมึง เอฟ ซี ดิวี อี อี ได้ เลิกดู เปลี่ยน จบกันโอเคมันร้อนมันโมโหมันเดือดไม่ดูแล้วดีกว่านะครับน้องๆหนูๆทุกคนยังมีอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองดูดิเอาเนี่ยหมดโอกาสพอ เอฟ ซี ดิวี อี อี พี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับดิวีพี่ก็เป็นพี่รักน้องรักกับดิวี อี อี กูมีปัญหากับคนส่งคลิปนะตอนเนี้ย กูร้อนไปหมดละ โอเคนะครับน้องๆหนูๆทุกคนถ้าคิดว่าใครเหมาะสมที่จะมาวัดฝีมือกันเป็นว่า มือขวาท่าน BIKII อะไรแบบเนี้ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้มันโอ้โหยี่สิบนาทีละยาวเกินไปเลยเปล่าโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มี อี พี ต่อไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดเดี๋ยวนี้เลยกดด่วนๆเลยเดี๋ยวไม่ทันคลิปแรกเอ้ยเดี๋ยวไม่ทันคนแรกเมนแรกอะไรแรกๆเอาเอาเถอะเออขอให้มันดีแล้วกันนะครับผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า มา